ดีครับ วันนี้ผมจะผ่าทุเรียนนะครับ คือเจ้านายผม ใช้ถูกคนมาก ผ่าทุเรียนครั้งแรก มาดูกันว่าจะเป็นยังไง หน้าตาจะออกมาดูดีไหม กินได้ไหม หรือว่าเลือดจะอาบ ลองดูผมผ่าทุเรียนครั้งแรกนะครับ เนี่ยไม่เคย เอ็มทอมซ่าจะผ่าทุเรียนนะมันเนี่ย รับดู และเริ่มแรกจะทำยังไง เคยเห็นแต่ในคลิป มันจะเอามือไหมนะ เอาผ่าทุเรียน ผมจะผ่าให้ดูว่า มันจะกินได้ไหม ทุเรียนของแรกครั้งแรกของผมนะ ถือว่าตัดหัวก่อนวะ ตัดตูดก่อนหรือเปล่าวะ คนมันผ่าไม่เป็นแล้ว ว่ามีดใหญ่ไปนะ ผมผ่าทุเรียนครั้งแรกนะทุเรียนเลยนะ เอา จะได้กินหรือไม่ได้กินวันนี้ก็อยู่ ที่ผลงานแล้วมั้งนะ ดูดิว่า มันจะเละหรือมันจะได้กินผมผ่าทุเรียนครั้งแรกเหมือนผ่ามะพร้าวเลยเนาะ ผมจะผ่าทุเรียนหรือมันจะเอามือผมมารู้เลยครับ จะได้กินไหมเนี่ย ผมไม่รู้เลยครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมายังไง เละไหมวะ ผมว่า ผ่า ไม่เหมือนผ่ามะพร้าวนะครับ ผ่าทุเรียนนี่มันไม่เหมือนผ่ามะพร้าวนะครับ ผมผ่า แต่รู้สึกว่า ทุเรียนมันจะยากกว่ามะพร้าวนะครับ คุณเจ้านายจะได้กินไหมครับ ยังไม่รู้เลยครับ ตั้งใจมากครับ ผ่าทุเรียนครั้งแรกเลย เข้าไป ถ้าไม่ได้กินก็ ให้มันรู้ไปครับ เละ เละหมดแล้วการผ่าทุเรียนของผม ทุเรียนเหรอเนี่ยผ่าแม่เว้ย จะได้กินไหม โอ้ คุณเจ้านายเอ้ย ซื้อมาเป็นสดๆดีไหม จะได้กินไหมเนี่ย ดูว่ามันจะเป็นยังไง การผ่าทุเรียนมันก็ยากอยู่ใช่ไหม ฮะกลัวหนามมันด้วย หนามมันจะเอามือวะ มันก็จะยากอยู่นะ เขาบอกว่าผ่าทุเรียนจะผ่าทางหัวก่อน เสือกผ่าทางตูดนะใช่ปะ มันจะได้ไหมวะ เอาต่ออีกหัวมัน กลัวมันเอามือก็ มันจะผ่าเหมือนมะพร้าวไหมวะ ผ่าทุเรียน จะได้กินไหมวะตอนนี้ ดูท่า มันจะสุกไปไหมวะ ทุเรียน น่ากินแบบ ดูการผ่าครั้งแรกของผม เหนื่อย ขอจบคลิปแล้วครับ